B อะไรลูก
B baby.
B baby อ๋อ B baby และ C อะไรลูก
จีคะ
อ๋อ C cat แมว ค่อยๆลูกเออ ลากลากมา เออ ดี เดี๋ยวป๊าสอนอีกที
D
D อะไร
D
D D อะไรลูก
D dolphin.
หืม D
D dolphin.
เหรอ D dolphin เหรอ อ่า
E
E น้องคินต้องลากลูก เดี๋ยวป๊าสอนให้ลากแบบไหน เออ ค่อยๆลากลูกลากไป ลากเส้นไป เดี๋ยวป๊าช่วย เออ ค่อยๆลากไป E อะไร
E A
E elephant ใช่ป่ะ อ่ะ fish นะ อ่ะ fish นะเดี๋ยวป๊าป๊าช่วยสอน อ่ะ ช่วย ช่วยจับด้วย นี่ลูก ค่อยๆ ไม่ต้องเกร็งมือลูก อ่ะ เอา F ก่อน F เนี่ยเห็นไหม
Fish.
เออ fish ใช่ป่ะ ต่อไปอะไร ต่อไปอะไรครับ ต่อไป G ใช่เปล่า นี่ G กำลังหมกมุ่นกับ E อยู่ เห็นไหมสนุกไหม มา เออ G อะไรลูก G อะไรลูก นี่ตัว G เห็นไหม ตัว G ตัว G เขียนยังไง Step one Step two นะเห็นไหมได้ละตัว G เห็นไหม นี่ตัวอะไรตัว N อ่าตัว O ดิ O ดิ อ่าลองเขียน O H ก่อนนะ H ก่อน อ่าเดี๋ยวป๊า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 อ่า H อะไร H อะไร ภาษาอังกฤษ H อะไรลูกหึ อ่า H อ่า H ลากแบบนี้ไงลูกลากลากแบบนี้อ่า อ่า
แบบ
ใช่ลากลากค่อยๆลากลูก
แบบนี้
อันนี้อันนี้เขาเรียกจิ้มลูก
I
I ใช่ I I อะไร
I อีโกนา
อีโกน่าอ๋อ I อีโกน่า J อะ เออ J
เจนยูบิช
เออ jellyfish เนี่ย K อะ K K อ่า
เฮฮาไง
เออต่อไปอะไร L เพราะว่า L L
L M
M ใช่ป่ะ M M
เอ็มมาเดีย
ไม่เกี่ยว N N นี่เขียนไปแล้วใช่ไหม N O O ก็เขียนไปแล้วเนาะ เออ N
N
O ต่อไปละ P P ใช่ป่ะ
P
อ่า
เพนกวิน
อ่า P N Queen ต่อไปละ Q ใช่ป่ะ Q
Q
Q
Q เคว
ใช่ Quail ต่อไปอะไร R ใช่ป่ะ R R R อะไรนะ
อายับบิด
อ๋อ R rabbit ต่อไป S
S สไปเดอร์แมน
โอ้โหสไปเดอร์แมนทำยังไงสไปเดอร์แมนทำไง
S สไปเดอร์แมน
โอ้โห T ใช่ป่ะ T
จี
เออ
จีไดเเดอ
เออ T Tiger ใช่ป่ะอะไร U
ดู
U อะไรลูก
ดูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไม่หรอไม่รู้เหรอ
ดูยูคอน
เอายูนิคอร์นอ่านเห็นไหมรู้ใช่ไหมยูนิคอร์น
ดู ยูคอน ดึงดึง
V อ่ะ V อ่ะ
วี
V อะไรลูก
วี วอเตอร์
เออ yes V Voyager อ่าอ่า W เอามา W
ดับเบิลยูเวล
อ่า whale ใช่ไหมต่อไปอะไร
F
X
S I A
เออ X-ray Y อ่ะ Y อ่ะ
Y I I ก็ไม่รู้อ่ะ
ดึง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 อะไรอะไรป๊าป๊าใบให้แล้ว
Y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  โยโย
Y Y
่ ใช่ไหมแล้ว C อ่ะ Z
ซีซีบ้า
ใช่เย้